เคยเจอนะคะแบบว่าเราทำธุรกิจแบบนี้เราอยู่กับการที่เรา
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่ต้องบอกว่าการทำธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวอะเราเป็นคนไทยอะค่ะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งนะถ้าเราไม่มองเราตัดเรื่องธุรกิจออกไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราเป็นตัวแทนประเทศไทยได้เราเป็นทูตวัฒนธรรมประเทศไทยได้เลยอะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาชาวต่างชาติเข้ามาเขาไม่รู้เรื่องจริงนะน้องติสพอเขามาถึงปุ๊บเอ้ยเขาต้องการโทรศัพท์เขาต้องการโทรไปบอกพ่อแม่เขาว่าเขาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะ
อืม ค่ะ สบายใจทั้งบ้านจะได้ไม่ห่วง
ใช่ เราก็คือช่วยเขาอะเราช่วยเขาด้วยหัวใจว่าโอเคคุณไปซื้อซิม
ค่ะ ค่ะ
international ที่นี่นะเติมเงินเราเติมเงินให้คุณนะอะไรเงี้ยค่ะหรือในบางครั้งเนี่ยช่วยตอบอีเมลนะช่วยต่อ
ค่ะ
wireless internet อะไรเงี้ยค่ะต้องบอกว่าอย่างที่พี่บอกค่ะว่ามันไม่มี
อืม
after shock
ค่ะ
ราคาที่เราเนี่ย ให้บริการลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นราคาที่เรารวมอาหารเช้า
ค่ะ
รวมอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตที่พี่พูดเนี่ยค่ะหมายความว่าเป็น wireless internet ซึ่งสามารถใช้ได้ในทางห้องพักของ
อืม บริเวณไหนก็ได้
ได้เลยในล็อบบี้หรือว่าบริเวณ
ค่ะ
terrace ข้างหน้าหน้าคาเฟ่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยห้องฟิตเนสของเราเนี่ยค่ะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกค้าน่ารัก บางคนเขามาอยู่เป็น
ยังไงคะ
long stay กับเราอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอยู่
อืม
เป็น weekly บ้างเป็น monthly บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บางทีเขาอยากจะมาออกกำลังกายตอนดึกๆเนี่ยเราก็เปิด
อืม
เราก็ welcome เลย ปรากฏว่าทุกวันนี้เราเปิดฟิตเนสเป็นเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน
อย่างนั้นเลยขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
ใช่ คือเราไม่ได้รู้สึกว่าต้องตั้งกฎเกณฑ์อะไรอะค่ะอย่างที่บอกว่าสมมติวันนี้น้องติสไปพักกับ
ค่ะ
ไปต่างจังหวัดไปพักบ้านญาติ ญาติก็คงจะไม่มาบอกว่าห้ามทำโน่นห้ามทำนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยการปฏิบัติสากลแล้วเนี่ยค่ะคือนักท่องเที่ยวหรือว่าต้องบอกว่าลูกค้าที่เนี่ยส่วนหนึ่ง 20%ก็เป็น corporate
ค่ะ
หมายความว่าก็เป็นลูกค้าที่เขาบินมาเพื่อมี meeting มี business trip ที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างรู้อยู่แล้วค่ะว่ากฎอะไรที่สามารถทำได้และทำไม่ได้
ค่ะ
do and don't อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่คือ
ค่ะ ธรรมดา
ธรรมดามากๆค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าอยากเรียนเชิญเนาะแบบ
อืม ค่ะ
ทุกๆคนนะคะถ้ามีโอกาสก็แค่นั่งรถไฟฟ้าเองอะค่ะมาลงสถานีอ่อนนุช
นะคะ ใช่แล้ว
แล้วก็เดินมาแวบเดียวหลังบิ๊กซีค่ะประมาณ
ค่ะ
5 นาทีก็ถึงละ แล้วก็จุดที่เรานั่งอยู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็น The Bedroom Boutique Cafe ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ของโรงแรม
อืม ค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่บริการเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร ช่วงเวลาเย็นๆหลังจากที่ คนทั่วไปเลิกงาน after work ละกัน คนที่เลิกงานเนี่ยก็จะแบบที่เราเจอกันบ่อยๆ
ค่ะ
ก็จะมานั่งดู sunset
โอ้โฮแล้วก็มุมนี้สวยมากเลยนะคะเนี่ยอืม
พระอาทิตย์ ใช่พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็นั่งจิบไวน์หรือว่าสั่งอาหารทานก่อนกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้แต่ลูกค้าที่พักกับเรา
ค่ะ
เป็น in-house guest นะคะ
ค่ะ
ก็มานั่งสบายๆชิลๆเงี้ยค่ะ
อืมเท่าที่ฟังมาเนี่ยให้ความสำคัญกับบริการจริงๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่ย้ำคอนเซปต์มาโดยตลอดก็คือว่าเหมือนกับอยู่บ้าน
ค่ะ ใช่
ทุกอย่างบริการดีประทับใจหมดเลยคือคนที่ได้มีโอกาสมาพักบ้านหลังนี้กลับไปก็ยังอยากจะกลับมาพักอีกแถมยังจะบอกต่อๆกันด้วยนะคะให้มาพักที่บ้านหลังนี้
จริงๆพี่มีเรื่องช็อกอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะก็คือว่า
ค่ะ
กลยุทธ์อย่างที่พี่บอกว่ากลยุทธ์จริงๆอะมันคือความจริงใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ประมาณมากกว่า 40% เราได้ guest return หมายความว่าคนที่เข้ามาพักกับ
อืม
The Bedroom แล้วเขา happy อะเหมือนวันนี้น้องติสกินอะไรแบบโอ้โหก๋วยเตี๋ยวละกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
และอร่อยสุดๆอร่อย
ค่ะ อืมอยากกลับไปกินอีกแล้ว
อร่อยใน3โลกเลยอะน้องติสจะต้องโทรบอกเพื่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ แน่นอนเลยค่ะแล้วตัวเองก็ต้องไม่พลาดที่จะกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับ The Bedroom เป็นระยะเวลา 6 ปี
ค่ะ
คือเวลาที่ลูกค้ามาประทับใจนะคะเขาก็จะบอกเพื่อนเขาญาติเขาหรือว่าคนที่เขารักแล้วเขาอยากให้มาอยู่ที่นี่เหอะ
ค่ะ
มันสะดวก ราคาไม่มี after shock แล้วก็อยู่แล้วรู้สึกปลอดภัย
ค่ะ สบายใจอบอุ่น
คือเราได้ลูกค้าที่แบบมาแล้วมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็ word of mouth ก็คือเป็นการบอกต่อบอกต่อเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งกลยุทธ์นี้แหละค่ะการบอกต่อนี่แหละหลายๆอย่างนะคะหลายๆสินค้าเนี่ยก็เปลี่ยนโลกมาแล้วนะกลยุทธ์นี้ที่สามารถใช้ประสบความสำเร็จได้ในหลายธุรกิจรวมถึงธุรกิจโรงแรมด้วย
ใช่ ค่ะ
ค่ะที่ผ่านมาเราก็มีทั้งเรื่องของบริการนะคะแล้วก็ห้องพักฟิตเนสอย่างที่บอกนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอาหารด้วย
ค่ะ
ที่นี่ก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ IBF นะคะทำไมถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
IBF มาอยู่ในครัวของ The Bedroom คะ
ตอบไม่ยากเลยน้องติสเพราะว่าเราพยายามหามากๆอ่ะเราพยายามหาแบรนด์อะไรนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแฮมหรือไส้กรอกเนื่องจากว่าโรงแรมของเราอะค่ะเป็นโรงแรมที่เรารวมอาหารเช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเครื่องดื่มF&B
ยังไงคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าหรือว่า
อืม
à la carte เนี่ยเราให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรามั่นใจเชฟเราโอเคละ
ค่ะ
ฝีมือสุดยอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวัตถุดิบวันนี้เราก็ต้องเลือกด้วย
ค่ะ
ตอบโจทย์ไม่ยากเลยทำไมเลือกผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ
IBF ค่ะ
อร่อย ตอนแรกที่เรา test นะ
อืม
ลิ้นคนไทยเองนะ ก็อร่อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็พยายาม test กับ breakfast ก่อนเมนูง่ายๆ breakfast ก่อน เพราะว่าเมนูเนี่ยตอนเช้าเนี่ยอาหารเช้าของเราเนี่ยก็จะเป็นเสิร์ฟทั้งที่เป็น
ค่ะ
breakfast อาหารสำหรับชาวต่างชาติ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
อืม
à la carte ที่เป็นเมนูสำหรับคนไทยนะคะ
ค่ะ
ก็พบว่าพอเราเริ่มเสิร์ฟไส้กรอกเนี่ย
ยังไงคะ ค่ะ
ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ
อืม
ทั้งลูกค้าที่เป็นคนไทยและชาวต่างชาติ คืออร่อย
ก็คือไม่ว่าจะเป็นลิ้นคนไทยเองอย่างที่เรากินแล้วอร่อยหรือว่าชาวต่างชาติเอง
ใช่ ต้องบอกว่าไส้กรอกน้องติ๊สเคยทานส่วนตัวหรือเปล่าคะของ
ค่ะ
IBF
ทานบ่อยเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าเวลาทอดไปแล้วเนี่ยของเขาจะฟู
ค่ะ
เนื้อเขาจะฟูนุ่มแล้วก็นอกจากว่าได้มาตรฐาน
ใช่
ฮาลาลด้วย
ฮาลาลค่ะ
ก็จะเหมาะสำหรับบางทีเนอะเราก็ไม่ทราบว่าลูกค้าเนี่ยเป็นแบบ ศาสนาอะไรเราก็เวลาเข้าไปถามเรื่องศาสนามันก็sensitive
ค่ะ
นิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปรากฏว่าส่วนตัวที่พี่ test เองอ่ะก็กัดเข้าไปแล้วก็นุ่มลิ้นอ่ะมันนุ่มมันฟูแล้วก็
ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีแป้งเลยนะพี่อันนี้ส่วนตัวที่กินนะ
จริงๆ
รู้สึกแบบ
รู้สึกว่าแบบ
อร่อยกลมกล่อมอ่ะใช่
คือความเข้มข้นใช่เหมือนแบบกินไก่ชิ้นหนึ่งเลยอะอย่างนั้นเลยอะคือต้องบอกว่าคุณภาพสูงมากเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนผสมของแป้งแล้วก็ไม่ได้มีสารกันบูดเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่เราให้ลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้เพียงให้แค่อาหารเช้าให้เขาอิ่มท้องอะแต่เรากำลังให้แบบคุณภาพชีวิตเขาอะค่ะกำลังให้อาหารเช้าที่ดีที่สุดกำลังให้แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออร่อยอะกินที่ไหนก็อิ่มแต่ต้องอร่อยและปลอดภัยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเรา happy แล้วแบบเราเสิร์ฟลูกค้าแล้วลูกค้าก็ ขอเรื่อยๆ request แล้วก็แบบรู้สึก feedback ดีนะคะก็เลยรู้สึกว่าคงต้องใช้ต่อไปในการนำมาทำเมนูเพิ่มเติมขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมปัจจุบันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ของ IBF ใช่ไหมคะค่ะก็จะมีอยู่2ตัวนะคะก็จะเป็นตัวไส้กรอกแล้วก็จะเป็นตัวแฮม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราก็จะเสิร์ฟตอนเช้าเป็นเมนู breakfast นะคะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยเรานำแฮมเนี่ยมาทำเป็นเมนูง่ายๆอย่างเช่นพวกแซนด์วิชอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าก็ชอบติดใจ
feedback เป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าดีมากอะเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าพอเราจบจากเมนูตอนช่วง 10 โมง breakfast เสร็จเนี่ยก็ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือว่า
ค่ะ
ลูกค้าที่พักกับเราเนี่ยก็สามารถสั่ง à la carte เป็น room service
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบออเดอร์หรือว่าการตอบรับเนี่ยค่ะดีมากๆเขาเองเขาก็ยังชมเลยเขายังอันนี
ค่ะ ยังไงคะเขาว่ายังไงคะ
้ คือลูกค้ายังแอบถามเลยว่าคนที่มาพักนะ
ค่ะ อืม
เนี่ยไส้กรอกเนี่ยอร่อยมากเลยซื้อที่ไหนคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราบริการ
อย่างนั้นเลย ค่ะ
breakfast อะเราก็ไม่เราก็แบบเอ๊ะจะบอกดีไหมคือขนาดนั้นเลยว่าแบบเฮ้ยคุณไปซื้อมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยก็ happy ก็อยากแบบให้ทุกคนลองเข้ามาชิมอาหารเช้าค่ะของโรงแรมเราค่ะ
ค่ะ อืม นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาพักที่นี่นะบางคนบ้านอยู่กรุงเทพอ่ยู่แถวๆนี้ถ้าอยากมารับประทานอาหารอร่อยๆแล้วก็บรรยากาศดีๆก็ยังมาที่นี่ได้
ใช ใช
นะคะเพราะว่าเราเองก็มีอาหารที่พร้อมที่จะเสิร์ฟตลอดทั้งวันเลยนะคะในอนาคตค่ะมีแผนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของ
่ ค่ะ
IBF ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังปรึกษากับทางเชฟใหญ่อยู่นะคะว่า
ค่ะ
เราควรที่จะมีการ add value ก็คือหมายถึงว่าเพิ่มตัวเมนูขึ้นไป แล้วเขาก็เป็นคนเชฟที่เนี่ยก็จะค่อนข้างครีเอทีฟว่าโอเค
ค่ะ อืม
วัตถุดิบที่เราใช้อะผ่านละเรามั่นใจแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝีมือของเชฟสุดยอดวัตถุดิบสุดเจ๋งมารวมกันเนี่ยเรามันที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะโอ้โฮ อันนี้จะเป็นที่สุดแห่งที่สุดของอาหารเลยนะคะ
ใช่เราก็กำลังคิดว่าเอ๊ะเราจะหาเมนูเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะคุยกันต่อว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องนี่แหละคงจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่มว่าจะเอามาทำเมนูอะไรเพิ่มมีแน่นอนน้องติสไม่ต้องห่วงเลยในอนาคตเราต้องแบบขยายเมนูอาหารของเราให้มากขึ้นแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คราวนี้เรียกได้ว่าแขกที่มาพักเนี่ยนอกจากจะประทับใจในบริการที่อบอุ่นเหมือนบ้านแล้วก็ยังประทับใจกับรสชาติอาหารที่อร่อยด้วยนะคะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็คงจะต้องบอกว่า ใครก็ตามนะคะที่กำลังหาที่พักที่รู้สึกว่าอยากพักแบบส่วนตัวกันเองแล้วก็เหมือนได้ความอบอุ่นแบบอยู่บ้านนะคะก็เรียนเชิญให้ก็คือถ้ามีโอกาสเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องก็เป็นตัวแทนของโรงแรม The Bedroom Boutique Hotel Bangkok นะคะเรียนเชิญต้อนรับนะคะทุกท่านเลยนะคะก็หวังว่าในอนาคตนะคะคงจะมีโอกาสที่จะได้ต้อนรับได้ยิ้ม
ค่ะ
กว้างๆยิ้มแบบสุดยอดเลยค่ะพนักงานที่นี่น่ารักแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเราก็คือถึงขั้นว่ากระโดดกอดกันได้เลยถ้าเป็นลูกค้าที่แบบมาประจำอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไงเรียนเชิญนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็เห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะตัวดิฉันเองก็ไม่พลาดเลยค่ะพี่น้องค่ะที่ว่าโอกาสหน้าจะต้องหาโอกาสมานั่งรับประทานอาหารที่นี่นะคะแล้วบรรยากาศดีจริงๆนะคะขณะนี้ยังไม่เย็นเลยนะคะเนี่ยแต่ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าตอนเย็นต้องสวยมากแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่น้องมากเลยนะคะแล้วก็ทางรายการเรามีผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
IBF มอบให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ